วนหนึ่งที่เห็นใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพี่ดิวแล้วก็มอบโอกาสต่างๆให้กับพี่ดิว
อืม อย่าซึ้งได้ไหม
<laughs>
ไม่อยากร้องไห้
อืมจริงๆแล้วมันทำให้เรา
<laughs> จริงๆเออเข้าใจ
เราเราเป็นมีกำลังใจแค่ไหนในการต่อสู้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็ ก็ ก็มีกำลังใจแหละ
คือ
ค่ะ
อืม
มันมันคือเหมือนการกลับมาเพื่อ reset ทุกอย่างใหม่หมดนะคะแล้วก็เรียกว่า
ก็ เอาจริงๆมันก็คือการกลับมาในชีวิตดิวดิวรู้สึกว่า มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้ว และดิวว่าดิว ดิวว่าดิวไม่ได้กลัว กับการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเราอะไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์
อืม
เราเออแป๊บนึงนะขอเช็ดน้ำตาก่อน ตั้งสติก่อน คือต้องพูดก่อนว่าเราไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์คือเราเริ่มมาจากติดลบถ้าทุกคนจำดิวตั้งแต่แบบสิบหกได้อะถูกไหมคะพี่ๆคือดิวเริ่มมาจากติดลบจนดิวขึ้นไป จนวันหนึ่งมันอาจจะมีวิกฤตดิวลงมาอ่ะวันนี้วิกฤตหนักสุดเลยดิวอาจจะกลับไปติดลบเหมือนเดิมดิวไม่ได้กลัวกับการที่ดิวจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วดังนั้นอะทุกๆโอกาสทุกๆน้ำใจทุกๆรอยยิ้ม
ค่ะ
หรือแบบ กำลังใจอ่ะมันคือแรงพุชให้ดิวมีความมั่นใจขึ้น
อืม
ในการอยู่ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งในตอนแรกดิวสารภาพตรงๆเลยว่าแบบ ก่อนกลับคือดิวกลัวมาก
อืม
คือดิวไม่ได้กลัวอะไรแต่ดิวกลัวแบบ คือเราเหมือน กลัวกลัวคนน่ะเข้าใจปะอยู่ไต้หวันหรืออยู่ต่างประเทศก็กลัวคนไทยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกของเราที่เรากลัว แล้วตอนเครื่องจะลงเราก็กลัว แต่พอเราเริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆแล้วดิวเป็นคนแบบวัดวัดอะดิวพูดตรงๆนะวันแรกดิวก็วัดดิวก็ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยอะไรเงี้ยให้เจอคนไปเลยให้รู้ว่าใจเรามัน handle รับไหวไหมมันไปต่อได้ไหมแต่ feedback มันคือแบบดิวอาจจะหลงลืมไปมัวแต่ดูแต่โซเชียลจนทำให้ดิวลืมไปว่าจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนน่ารัก
อืม
แล้วคนไทยเป็นคนแบบให้โอกาสคนแล้วมีน้ำใจอะดังนั้นคือพลังที่ดิวได้จากการที่แบบดิวเจอคนรอบข้างดิวเจอช่างหน้าช่างผมคนเดิมๆดิวเจอพี่ๆทุกคนหรือแม้กระทั่งพี่นักข่าวอะเข้าใจปะ
อืม
คือดิวก็กลัว แต่พอดิวเจออะมันไม่ใช่สายตาแบบนั้นอะดังนั้นคือมันก็ อุ่นใจขึ้น
อืม
แล้วก็อยากอยู่ประเทศไทย
อืม
เลย
ที่คิดไว้กับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่
อืม
คือเข้าใจว่าแบบ เราเจอทุกอย่างถาโถมมาในเวลาเดียวกัน แล้วพอวันเนี้ยพอสิ่งที่เรามาสัมผัสมันตรงข้ามกับความกลัวเราอ่ะ
อืม
มันก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่าเออสุดท้ายแล้วประเทศไทยมันก็คือบ้านเราเนาะอย่างเงี้ย
อืมทำให้ที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้พี่ดิวเองรู้สึกเสียใจมากที่สุด
อืม
คือเรื่องอะไรคะ
คือตัวเราเองค่ะ
อืม
สิ่งที่ทำให้ดิวเสียใจมากที่สุดคือตัวดิวเอง ที่ ที่ดิวทำผิดพลาดทุกอย่าง ดังนั้นคือดิวไม่ได้โทษใครและดิวไม่ได้เสียใจกับคำกล่าวโทษของใครทั้งนั้นแต่สิ่งที่ดิวเสียใจคือดิวแค่รู้สึกว่าคนอย่างดิวอะเมื่อไหร่ดิวจะมีคำว่า บทเรียนที่จบสักที
อืม
ดิวพูดกับตัวเองแบบนั้นดังนั้นน่ะ ดิวไม่อยากพลาดอีกแล้วแล้วดิวเบื่อกับตัวเองที่ เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ดิวเชื่อว่าคนที่ไม่รักดิวก็ต้องเบื่อกับการที่ดิวเป็นแบบนี้ดังนั้นน่ะสิ่งที่ดิวเสียใจที่สุดคือ เมื่อไหร่ดิวจะเป็นคนที่ไม่ผิดพลาดกับเรื่องแบบนี้สักทีซึ่งดิวเข้าใจว่าต่อให้คนที่ให้กำลังใจดิวจะพูดเสมอว่าแบบคนเรามันผิดพลาดได้เสมอ แต่ดิวแค่คิดว่าสำหรับตัวดิวและจุดยืนของดิวแล้วคนที่รักดิวคนให้โอกาสดิวดิวควร พอได้แล้ว
อืม
และดิวควร ควรเข็ดได้แล้วใช่
อืม
ค่ะ
แล้วซึ่งดิวมีคำตอบให้มันอย่างว่าบทเรียนนี้เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีสำหรับเรา
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเอาง่ายๆคือหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสองเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มันมีสติขึ้นสามอยู่บนโลกความเป็นจริงมากขึ้น
อืม
สี่คือแบบ คือมันคือการแก้ที่ตัวเองซึ่งไม่ต้องห่วงว่าดิวจะแก้ไม่ได้เพราะว่า ดิวเคยขึ้นสุดและดิวลงสุดแล้ว
อืม อืม
ดังนั้นในณวันเนี้ย ดิวไม่ค่อยได้ห่วงว่ามันจะแก้ยังไงเพราะว่าดิวรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนปลงขึ้นนะพี่ตีดิวพูดจริงๆเหมือนดิวปลงขึ้นเห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็เห็นในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้อะไรที่ทำให้ดิวตัดสินใจที่จะออกมาพูด
ไม่หรอกดิวดิวแค่รู้สึกว่า ดิวไม่ได้คิดอะไรเลยอะพี่ติว่าทำไมดิวถึงต้องออกมาพูดเพราะ หนึ่งการที่ดิวมาทำงานดิวว่าเป็นหน้าที่ที่ดิวต้องทำ สองมันคือ มันคือดิวต้องตอบแทนคุณเขาอะเพราะว่าเขาอยู่กับดิวมาโดยตลอด สามคือการเจอพี่ๆนักข่าว มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วดังนั้นน่ะมันไม่ต้องคิดตัดสินใจเยอะหรอกถามว่าดิวเกรงไหมเชื่อป้าดิวสารภาพดิดิวไม่ได้เกรงกับการที่ดิวต้องให้สัมภาษณ์แต่ดิวเกรงกับสายตาที่ทุกคนจะมองดิวแบบไหน
อืม
แบบจะยังรักกันเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่า
อืมวางแผนการจัดการเพื่อการเคลียร์อะไรยังไงบ้าง
หลังจากที่เมื่อวานเขา ทนาย
อันนี้ดิวให้ทนายเข้ามาด้วยได้ไหมคะเพราะว่ามันจะได้
ได้ได้ ได้
มันจะได้ชัดเจนขึ้นโอเค
ครับผม
ครับ
ก็เรื่องในฐานะที่ผมรับผิดชอบตั้งแต่ต้นนะครับที่ได้เข้ามาทำคดีนี้ นะครับก็เห็นความตั้งใจของคุณดิวตั้งแต่ต้นผมเลยเดินต่อ นะครับเรื่องรูปคดีนี่ตอนนี้นี่ตั้งแต่เมื่อวานที่มีศาลแขวงปทุมวันนะครับ
ครับ
ได้มีการนัดหมายเราก็มีการเคลียร์ยอดครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าของร้านเบนเนมันนี่ไปแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็มีข้อตกลงกันว่า จะทำบันทึกทางแพ่งกันนะครับแล้วก็จะมีการถอนฟ้อง ซึ่งผมว่า พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะเสร็จในส่วนนี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งในส่วนกระเป๋าสองใบ นะครับก็ผมเจรจาเบื้องต้นเพิ่งได้รับคำตอบจากทางเจ้าที่ตำรวจที่กองปราบแล้วก็ทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่ายุติตามที่เราเสนอไปและมีการพูดคุยกันหลังจากนี้ผมก็จะส่งบันทึกเพื่อจะทำบันทึกกัน แล้วก็คงจะจบ น่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับน่าจะนัดเจอกันทุกฝ่ายที่กองปราบเพื่อที่จะส่งมอบสร้อยบูการีและก็กระเป๋าสองใบคืนให้กับคุณเมย์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะจบทุกอย่างในส่วนนี้นะครับ
การถอนฟ้องล่ะคะ
ก็เรื่องนั้นคุณเมย์เขามีเจตจำนงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า ถ้าคุณดิวเขาเคลียร์ทุกอย่างจบหมดนะครับซึ่งคุณเมย์เขาก็เข้าใจและก็เห็นใจนะครับว่ายอดมันเยอะก็ให้เวลาคุณดิวจนถึงนาทีนี้ถ้าทุกอย่างเคลียร์จบพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับถ้าทุกอย่างจบนี่ก็คุณเมย์เขาก็พร้อมที่จะ
ถอนฟ้อง
ถอนฟ้องให้ทั้งหมด
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ดิวขอพูดแทรกก่อนว่าดิวต้องขอขอบคุณพี่เมย์ด้วยเพราะว่าคือคนทุกคนอาจจะเข้าใจว่าว่าเราทะเลาะกันเนาะ
นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกว่าพี่เมย์เป็นพี่ที่น่ารักมาโดยตลอดต่อให้ข้างนอกจะมองยังไงเราคุยกันนะคะแล้วก็พี่เมย์เขาพร้อมจบ แล้วเขาเขาเป็นคนดีอ่ะเข้าใจป่ะคะแล้วเขาก็น่ารักกับดิวดังนั้นเนี่ย เรื่องถอนฟ้องอ่ะเขาบอกว่าสักทีเถอะว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขาพูด
ในในส่วนของสร้อยบุกุรีเองพี่เมย์เองก็สมทบมาช่วยเหลือกับทาง พี่ดิวด้วยถูกไหมคะ
ก็ส่วนส่วนสร้อยนี่เนื่องจากยอดมันเยอะนะครับซึ่งคุณเมย์เขาก็มีน้ำใจนะครับว่าในส่วนเขาก็จะช่วยครึ่งหนึ่งแต่คุณดิวก็ต้อง ทำหนังสือรับสภาพหนี้กันแล้วก็ชดใช้ผ่อนชำระคุณเมย์ต่อไป นะครับซึ่งทุกอย่างมันจะได้จบแล้วก็คุณเมย์ก็จะได้รับสร้อยจากร้านเบนเนมันนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพี่ชายใจดีคนหนึ่งของดิวด้วยก็ดิวก็ไม่รู้ว่าเขาประสงค์ออกนามหรือไม่ออกนามแต่ถ้าใครเดาได้ว่าเป็นใครก็อยากจะให้รู้สึกกับเขาว่าเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ที่ดีกับเราเรื่องนี้จบได้เพราะเขา ถูกต้องไหมคะพี่เมย์จะไม่มั่นใจเลยถ้าไม่มีเขาคนนี้ดังนั้นเนี่ยมันคือ หลายๆอย่าง
สามารถสามารถสามารถพูดชื่อเขาได้ไหม
ไม่รู้ว่าเขาสะดวกให้พูดหรือเปล่าแต่คือพี่ชายคนนี้เขาก็เป็นพี่ชายที่น่ารักของดิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ใช่พี่ไผ่นะคะบอกไว้ก่อนใช่ทั้งนั้นทั้งนี้คือดิวแค่อยากที่ดิวอยากพูดประเด็นนี้คือดิวแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบ การเคลียร์ของดิวหรือการกลับมาของดิวอ่ะมัน มันไม่ใช่แค่ตัวดิว
อืม
มันมีทั้งพี่ชายทั้งน้องชายและใครหลายๆคนที่ ยังรักเราอยู่
อืม
และเราก็เลย รักตัวเอง
อื
อืมจริงๆดิวได้คุยกับพี่ชายคนนั้นไหมครับว่าทำไมเขาถึงยื่นมือเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
เขาเป็นคนโทรหาหนูเองเลยค่ะ
เออ
แปลกมากเลยในเรื่องจริงคือพี่ชายคนนั้นเขาเป็นคนโทรหาหนูเลยแล้วต้องพูดจริงๆว่าดิวไม่เคยโทรไปขอความช่วยเหลือจากเขา
ค่ะ
เพราะว่าดิวกลัวคนน่ะ
อืม
เข้าใจปะแล้วบวกกับสถานการณ์ที่มันแบบ ที่มันบีบรัดเรามากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราโทรไปหาใครคนต้องขยาดเราแน่ๆเลยอะ
อ่า
ดังนั้นเราอยู่ของเราเฉยๆดีกว่าแต่แปลกที่แบบพี่ชายคนนี้เป็นคน หนึ่งที่ ทักมา เพื่อจะช่วยอะ
อืมอืม
ดังนั้นคือแบบเราก็เลยอยากพูดถึงเขาไม่รู้ว่าเขาสะดวกไหมแต่อยากพูดถึงเขาแล้วก็อยากให้คนเดาให้ถูกว่าเขาคือใครแล้วก็จะได้แบบไปปรบมือให้เขาว่าเขาคือฮีโร่คนหนึ่งของดิวเหมือนกัน
นอกจากการประสานแล้วเขาช่วยเรื่องเงินด้วยไหมคะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้ช่วยเรื่องเงินแต่คือเขาเหมือนกับว่าช่วยประสานช่วยเป็นคนอะไรอย่างนี้ให้ค่ะ
ช่วยไกล่เกลี่ย
ช่วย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 ไกล่เกลี่ยช่วยอะไรใดๆส่วนเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทางดีว่ามากกว่า
อืม
จริงเพราะคนที่ช่วยก็เป็นแบรนด์ดีว่าด้วย
พี่ดิวขออนุญาตลงรายละเอียดไปถึงเรื่องของตัวเงินในตอนนั้น ความจำเป็นที่ต้องต้องใช้ถึงหกสิบกว่าล้าน
เอ้ย ไม่
มูลค่าตอนนั้น
มูลค่าโดยรวมแล้ว
ครับครับ
โดยรวม
หกสิบถึงแปดสิบล้าน เอาเอาที่ดิวเล่าได้ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์อะไรมันถึงสู่ปัญหาใน
เกิดจากอืม
ไม่เรื่องจริงคือดิวไม่ได้เอามาหกสิบล้าน
วันนี้ อืม
ใช่ก็ต้องบอกกันนะว่าเรื่องจริงดิวไม่ได้เอามาหกสิบล้านใช่มันคือประมาณยี่สิบกว่าล้าน
คือคือของนี่
ซึ่ง
อ่ะมูลค่า
มูลค่ามันหกสิบ
มูลค่า
รวมมัน
แต่
มันรวมหก
ใช่คือ
ว่า
สิบกว่า
ข่าวอ่ะคือต้องดิวก็ต้องเข้าใจข่าวมันออกไปเป็นมูลค่า
อืม
เออ
แต่เงินที่ดิวจะใช้อ่ะมันไม่ใช่หกสิบมันคือยี่สิบกว่า
เออ
ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าเหตุผลมันคือ มันไม่ใช่ความผิดของใครมันเป็นความผิดของดิวเองจะโทษว่ามันเป็นการใช้เงินเกินตัวด้วยก็ใช่แต่มันมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด ดิวก็ทำธุรกิจหลายอย่างและดิวก็มั่นใจ มากมาก กับการทำธุรกิจของดิว
อืม
ดิวลงทุนไปขาดทุนเยอะมาก ถ้าทุกคนเห็นที่ผ่านมาดิวไม่เคยหยุดทำ ไม่ว่าจะเป็นเบเบ้รูไม่ว่าจะเป็นดิสบิวตี้หรือไม่ว่าจะเป็นอะไร ต้องสารภาพตรงๆว่าธุรกิจไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่บวกกับบางธุรกิจที่เราทำไปครั้งแรกแล้วมันมีความมั่นใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันทำได้ฉันอยากทำ มันคือตรงนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ใน part ของการที่บอกว่าดิวใช้เงิน
เกินตัว เกินตัว
อ่าตรงนี้ดิว
ในตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับผิดกับตัวเองด้วยไง เข้าใจความหมายปะ
มันก็คือส่วนหนึ่ง
มันมันคือส่วนหนึ่งคือชีวิตเราอ่ะมันมีหลายๆมุมที่อยากให้ทุกคนมองแล้วก็เข้าใจ ไม่ได้อยากจะให้มองว่าแบบโอ๊ยเอาเงินคนอื่นมาเพื่อเอามาซื้อแบรนด์เนมทั้งหมดมันไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกพี่ตีถูกปะเราเรากำลังเรากำลังพูดกันเรื่องจริงอ่ะแต่มันคือมันล้มในหลายๆเรื่องพร้อม
อ่า
มีภาพบางอย่างที่เรายังต้องประคองมันไว้ ซึ่งซึ่งนี่แหละมันคือความยากของเราที่เป็น จนในวันนี้สิ่งที่เรามาเป็นแบบนี้เราก็แอบดีใจเหมือนกันว่าการได้เริ่มต้นใหม่
อืม
ในแบบจริงๆของเราในแบบที่เราไม่ต้องประคองภาพอะไรบางอย่างไว้อยู่ มันก็สบายตัวและสบายใจดี
อ่า
เนี่ยแหละคือคือคือในความคิดของดิวนะ
อ่า
เออที่ดิวที่ดูที่ดิวคิดแบบนั้น
ดิวขออนุญาตถามยอดทั้งหมดที่เรายังต้องที่จะทยอยคืนทุกอย่างมันเหลือประมาณ
ยอดยอด
ประมาณ
ประมาณเงิน
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
เงิน
ยอด
ที่เหลือ
ก็
จำนวนเงิน
จำนวนเงินอะ
ที่เหลือ
คือคือคือมันแยกหลายส่วนครับ
มันง่ายอะไร
ก่อนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่สร้อยมรกตโลตัสใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีการคืนไปก็ทำบันทึกข้อตกลงแล้วก็ผ่อนชำระกันส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ถ้าถามยอดรวมก็ประมาณที่เอามาก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบล้าน
นะครับก็มีการผ่อนชำระไปบางส่วนแล้ว
ค่ะ
ทั้งนาฬิกาที่ส่งมอบไปครั้งก่อน
คือคือบางส่วนมันมันจะพูดไม่ได้มันจะพูดยากเพราะว่ามันต้องคำนวณไงเข้าใจปะเพราะในระหว่างทางเราก็มี
มีมีจ่ายเข้าไปเยอะแล้ว
ไม่เรามีจ่ายเรามีจ่ายไปเรื่อยๆเราจ่ายเรื่อยๆคือที่เห็นว่าหายไปมาเราไม่ได้หายไปโดยที่เราไม่ได้จ่ายอะไรใครเลยแต่เราแค่รู้สึกว่า มันไม่มันไม่ได้เหมาะสมกับการที่พอฉันจ่ายแล้วฉันจะมาพูดว่าฉันจ่ายแล้วอะเข้าใจความหมายว่าดิวแค่แล้วดิวก็ไม่ได้มีพลังความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นแล้วอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
ยอดโดยรวมจริงๆมันคือยี่สิบไม่ใช่หกสิบ
ยี่สิบ อืม
แต่ ตอนเนี้ยเรามีเคลียร์ไปบางส่วนแล้ว
พี่ดิวคิดว่าจะจบภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะถ้า
ใช่ โอ๊ยอันนี้ดิวอย่าพูดเลยดีกว่า เพราะถ้าดิวพูดมันเหมือนดิวเป็นกะเป็นการให้ความหวังของทุกคนถูกปะแต่ดิวแค่อยากจะบอกว่าในทุกวันทุกวินาทีของดิวอะคือดิวพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อืม
เราไม่ต้องห่วงว่าดิวจะพยายามให้มันจบหรือยืดยาวหรืออะไรคือดิวดิวอยากให้มันจบ
เร็ว
อย่างเร็วที่สุดอยู่แล้ว
ครอบครัวเราล่ะดิว ทั้งลูกทั้งสามีเป็นยังไงบ้าง
ก็
เอาเท่าที่เอาเท่าที่พูด
เท่าที่ได้
เท่าที่
ถ้าได้พูด
นะ
พูดไหว
ได้ถ้าได้พูดได้
เออ เอาเท่าที่เรา
โอเค
เดี๋ยว
ก็ ก็ลูกๆก็ มีความสุขดีค่ะ อืม
ได้เจอได้
ได้เจอค่ะตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด ส่วน ส่วนสามี ความสัมพันธ์ก็ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แบบ แบบที่เรายังเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกัน
แสดงว่าการใช้ชีวิตที่ไต้หวัน
ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันค่ะ
ดิวก็ต้องอยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
มันยากไหมกับสิ่งที่ปัญหาที่ต้องเผชิญที่เมืองไทยและที่นู่นเราต้องอยู่ตัวคนเดียว เพราะเมื่อก่อนเราจะมีแบบมันยากไหมดิว
ถ้าเป็นพี่มันยากไหมล่ะ
อืม ดิวบอกกับตัวเองทุกวันยังไงบ้างที่ตื่นเช้ามาทุกวัน
ต้องเข้มแข็งยังไง
ก็ต้องอยู่กับลูกอะพอถ้าไม่ พอถ้าไม่อยู่กับลูกก็คงไม่อยากอยู่แล้ว พูดตรงๆจากใจนะ อืมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน อย่าคิดแบบดิวแต่คือแบบ ถ้าเราไม่มีพลังจากลูกเราก็ เราก็คงแบบ เราก็คงท้อมากๆไปแล้ว ดังนั้นการที่เราแบบ การที่เห็นทางที่ทุกคนเห็นว่าแบบเออดิวทำไมถึงไม่กลับไปอะไรเงี้ยเพราะ พอดิวรู้สึกว่าเออถ้าดิวอยู่ไทยอ่ะดิวไม่อยากอยู่แล้ว ดังนั้นดิวต้องขอ เวลาไปตั้งหลักหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเวลาไปตั้งหลักของดิวคือดิวก็ต้องไปเติมพลังจาก สิ่งที่ดิวรักที่สุด ที่มันอยู่ตรงหน้า ให้ดิวมีพลังว่า เออทำไมดิวถึงยังต้องอยู่ต่อนะ แบบนั้นอืมมากกว่า
ซึ่งลูกจะอยู่ที่นู่นตลอดไหม ต้น
ยังไม่รู้เลยอ่ะ อืมเขาก็พูดแบบนั้น แต่ใจเราเราก็อยากอยากอยากจะอยู่กับลูกเราของเรา
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้าในรูปแบบที่เป็นพ่อแม่ให้ลูกเนาะ
ใช่ตอนนี้คือคือไม่ได้อยาก <coughs> ให้ไปโจมตีเขานะเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็คือคุณพ่อของลูกดิว ทั้งนั้นทั้งเนี้ยเขาก็พยายามทำในรูปแบบ พ่อของลูก ให้ดีที่สุดแหละ แต่ แม้ตัวดิวจะ ว้าเหว หรือรู้สึกเผชิญปัญหาอยู่กับคนเดียวอะ แต่ถ้าลูกๆของดิวมีความสุข ลูกๆของดิวมีอนาคต ดิวยอมสละเสียสละได้ทุกอย่างแหละ
อืม
อืม
กับการมาครั้งนี้เองต้องมีการพูดถึงเรื่องกองปราบครับพี่ดิวเตรียมพร้อมแค่ไหนกับการที่จะเข้าไป พูดคุยครับ
กองปราบนะครับเราผมก็ทราบจากข่าวนะครับว่าว่าจะมีการออกหมายเรียกนะครับเท่าที่ประสานเบื้องต้นเนี่ยทางทางคุณดิวนี่ก็ยังไม่ได้รับหมายนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะมีหมายเรียกหรือทางกองปราบเขาประสานมาทางเราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้ว
จริงๆอืม
นะครับซึ่งผมก็คุยกับเจ้าของสำนวนตลอดนะครับว่า สถานการณ์อยู่ประมาณไหนซึ่งจากที่เห็นเราก็ไปเคลียร์กันที่เมื่อวานนะครับแล้วก็ยังเหลือแค่นิดเดียวแหละน่าจะจบผมเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะจบก่อนที่สำนวนจะไปไกลกว่านี้นะครับ
ดังนั้นดังนั้นในส่วนที่เขาออกไปอ่ะ ดิวก็เลยแบบ ดิวก็มีบอกกับพี่นักข่าวบางคนที่ดิวสนิทอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออพี่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยพอข่าวออกไปดิวต้องพูดตรงๆว่าแบบบางสิ่งบางอย่างมันก็กระทบกับดิว มากเหมือนกัน
อืม
เช่นแบบ คือเข้าใจปะดิวอะต้องสู้ทางข้างหน้า และข้างหลังบ้าน
อืม
บางทีข่าวที่ออกไปอะ มันไม่ได้ตรงกับเรื่องจริงขนาดนั้น
อืม
จากลูกดิวที่จะได้มางานศพพ่อดิวอย่างเงี้ย กูจะไม่ได้มาอย่างเงี้ย จากจะมาสองเหลือมาหนึ่งอย่างเงี้ยคือดิวอยากให้แบบ เห็นใจดิวนิดนึง ว่าสิ่งที่ดิวเผชิญอยู่อะ มันทุกๆทาง ดังนั้นดิวอยากจะขอแบบขอพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยว่า อะไรก็ตามที่ทำออกไปหรือพูดออกไปอย่างเงี้ยมัน มันทำให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องจริงอ่ะเขากลัวแล้วพอเขากลัวดิวก็เลยต้องรีบไปดักแล้วก็อธิบายความเป็นจริงก่อนว่าเอ้ย มันไม่มีแบบนี้นะเฮ้ยมันไม่อย่างนั้นนะดังนั้นเออไซรัสยังจะกลับมาได้อยู่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นแบบนั้น
อย่างการการออกมาชี้แจงที่หลายคนอาจจะรอใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเข้าใจไปแล้วว่าหนีหรือพยายามที่จะไม่พูดคุยไม่ไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับพี่ดิว
คือถ้าดิวหนีดิวไม่ออกมาไลฟ์ขายของหรอกถูกต้องไหม
อืม
ข้อแรก ข้อสองอ่ะ พอดิวกำลังจะฮึบสู้ คุณพ่อดิวก็เสีย
อืม
เออคือ คือมันทุกอย่างอะเข้าใจปะแล้วแล้วมันก็เหมือนไม่เหมือนจังหวะมันไม่มีโอกาสให้เรา ได้ออกมาสักทีอะ แล้วพอเรา คือมันหลายอย่างอะดิวพูดจริงๆคือมันหลายอย่างอย่างเงี้ยคือถ้าจะให้ดิวมานั่งพูดชีวิตให้ดิวทุกคนฟังอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือในเวลาที่ดิวกำลังจะอยากกลับมาคุณพ่อดิวก็เสีย ในตอนนั้นปุ๊บ ดิวก็กล้ากลัวดิวก็กลัวว่าดิว กลับมาอ้าวไม่จบเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเรากลัวเราอยู่บนความกลัว ดังนั้นน่ะมันไม่ใช่หนีแต่มันคือ เราแค่ตั้งหลัก แล้วก็พยายามทลายความกลัวนั้นให้กล้ากลับมา
อืม
แต่ถามว่าเราเผชิญอยู่บนความเป็นจริงตลอดระยะเวลาไหมถามพี่เอี้ยงได้เลยเราคุยกันตลอด
อืม
เราเผชิญความเป็นจริงกันอยู่ตลอดและเราพยายามแก้ไขตลอดอย่าเข้าใจว่า โอ๊ยสงสารเจ้าหนี้จริงสงสารเขาได้เลย แต่เราไม่ใช่ไม่ทำอะไรเราก็พยายามทำทุกวินาทีของเราให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน
อ่ะ
แต่อย่างหลายคนก็บอกว่าดิวไม่หนีแน่นอน
ดิว
อย่างทุกคนก็มาพูดว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่หนีแต่แค่ขอเวลานี้เรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนก็ยังเชื่อมั่นว่า
อ่า
ยังเชื่อมั่นในตัวเรา
ดิวยังปะทะพร้อมวิ่งชนปัญหา
อ่า
โอ้ยคือหนูต้องพูดจริงๆหนูไม่ได้อ่านเลยแม้กระทั่งกำลังใจ
อืม
หรือใครเพราะ เพราะหนูเศร้า
อืม
เข้าใจความหมายปะคืออ่านกำลังใจเราก็เสียใจ
อืม
อ่านคำพูดต่างๆนั้นไม่ต้องห่วงไม่เคยอ่านอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรนิสัยเรา
อืม
แต่ยิ่งอ่านมันยิ่งเศร้า พอยิ่งเศร้าอ่ะ แล้วเรายังต้องทำหน้าที่แม่อยู่อ่ะ
อืม
มันไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้อ่ะเข้าใจปะดังนั้นคือ เลยไม่รู้เลยแล้วเลยไม่ได้อยาก ไม่ใช่ไม่ได้อยากรับนะแต่คือพอรับเข้ามาในใจอ่ะแล้วมันเศร้าแล้วเราแต่ละวันของเราที่เราจะต้องอยู่ต่อหน้าลูกอ่ะ มันทำหน้าที่แม่ที่มีความสุขได้ลำบาก
อ่า
อืม
ดิวขออนุญาตถามล่าสุดมันมีมันมีข่าวเรื่องนักร้องที่เป็นเหมือนเจ้าหนี้ คนใหม่มีให้เรายืมประมาณยี่สิบล้านตรงนี้คือเราอยากเคลียร์อยากอยากพูดอะไรถ้ามันมีการเข้าใจผิดหรือว่ายังไงกัน
อืม ในในในส่วนนี้ผมผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันเพิ่งคุยกับคุณดิวนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมข้อเท็จจริงนิดหนึ่ง
ค่ะ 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 อืม
นะครับแล้วก็มีการประสานคุยกันอยู่ว่าข้อเท็จจริงมันประมาณไหน
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้อาจจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่รู้ข้อมูลเชิงลึก นะครับ
ซึ่งมันมันมันมีจริงไหมเอ่ย
มันมันมันไม่ใช่ตามนั้นนะครับ
อืม
เท่าที่ผมทราบเบื้องต้น
หมายถึงยอด
มันมีอะไรกันที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยอีกทีหนึ่ง ว่าว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
อืม ซึ่ง
ดิวพี่จะถามแบบในวันที่มันเกิดเรื่องจนวันเนี้ย
อืม
ดิวคิดไหมว่าดิวจะกลับมาเป็นดิวอริสราได้อีกไหม
อืม
ดิวว่าดิวคงไม่กลับมาเป็นดิวอริสราได้เหมือนเดิมหรอก
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าดิวก็ เพราะดิวยังในณวันนี้พี่พี่ในวันณวันนี้
อืม
เรายังไม่ได้มีพลังความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น
อืม
แต่เราก็จะพยายามทำตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามันจะเป็นดิวอริสรามันคงจะต้องเป็นดิวอริสราที่ดีกว่าเดิม
อืม
แบบที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
แล้วถ้าใครที่ยังจะรักเราเขาก็จะรักเราในแบบที่เราเป็น
อืม
แล้วก็เห็นเราเติบโตอะ
อืม
จากพฤติกรรมของเราไม่ใช่แค่อายุของเราด้วย
อืม
ประมาณนั้นดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่ผมอยากให้ให้เขาเห็นพฤติกรรมอะพิสูจน์ว่า
อ่า
มันเป็น
คือเราเปลี่ยนแปลงนะ คือคนที่เขาให้กำลังใจเราหรือ support เราอ่ะ เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะเราก็ต้องอยากทำให้เขาไม่ผิดหวังอ่ะ
อืม
อืม
เออ มันคืออย่างนั้น
ณวันนี้ในมุมมองวงการบันเทิงจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่วันนี้เราได้พูดแล้ว
อืม
เรายังกลับ มาเป็นนักแสดงไหมหรือว่ายังไง
คือใครที่ให้โอกาสดิวดิวรับทุกโอกาสแน่นอนค่ะ ดังนั้นน่ะถ้าถ้ามันยังเหลือพื้นที่ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่หรือว่าจะแค่ไหนให้ดิวยืน ดิวก็ยืนอยู่แล้ว
อืม
เพราะดิวก็ไม่เคยไปไหนอยู่แล้ว
อืม
จากนี้วางแผนกันว่าจะกลับไปอยู่ไต้หวันก่อนแล้วค่อยกลับมาไทยหรือว่ายังไง
หนูพอหนูกลับมาที่นี่มันก็คือบ้านหนู
อืม
หนูก็อยากอยู่ประเทศไทยแล้วถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายขึ้นอย่างเงี้ยความสบายใจของหนูในการที่จะอยู่ประเทศไทยมันก็มีมากขึ้น
อืม
ดังนั้นประเทศไทยยังไงก็คือบ้านเราอะ
อืม
อะไรอย่างพี่เมย์มีโอกาสจะได้เจ อกันด้วยไหม
จริงๆพี่เมย์เขาน่ารักมากๆเนี่ยถ้ามีโอกาสเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วได้เจอกันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ คือคือต้องบอกก่อนว่า หนูโทรไปเขารับอ่ะเข้าใจป่ะแล้วเราก็คุยกัน
อืม
อืม
มีอะไรเขาก็โทรมาอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่แบบ ที่ใครใครพูดอ่ะ
อืม
เช่นแบบ เช่นดิวกลับมา พี่เมย์ไม่รู้สึกอะไรแค่ต้องการได้ของคืน
อืม อืม
ไม่ใช่ พี่เมย์ส่งข้อความมาหาหนูพี่ดีใจนะดิว คือเขาน่ารักอ่ะสู้ๆนะน้อง
อืม
มันกำลังจะผ่านไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาเป็นเจ้าหนี้เหรอครับ
ใช่เขาเป็นคนน่ารักไงหนูยังแอบงงเลยว่าคนที่ represent เขาอะทำไมถึงพูดแบบนั้นทั้งที่เขาโคตรเป็นคนน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังคุยกับพี่เมย์เมื่อวานนี้เลยว่าแบบเฮ้ยพี่เมย์พี่เมย์น่ารักกับหนูนะแต่ทำไม
เออเออ อืม
คนที่ represent พี่เมย์ถึงพูดถึงพี่เมย์อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เมย์ก็เออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบเนี่ยจริงๆบางสิ่งบางอย่างอะพอมันถูกถ่ายทอดจากคนที่ไม่ใช่คน
อืม
ตัวคนคนนั้น
อืม
หรือผ่านผ่านกันไปมันก็เปลี่ยนอะซึ่งพี่เมย์เขาเป็นคนที่น่ารักแล้วเขาอะให้กำลังใจมันจะชาพะจบแล้วเนาะ
อืม
มันจะผ่านแล้วเริ่มต้นกันใหม่ฮึบทำมาหากินกันอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขา
อืม
แล้วหนูก็เลยอยากพูดให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้
อืม
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้สอนอะไรพี่บิวบ้างคะ
เอานะคะ
เหตุการณ์นี้สอนอะไรพี่ดิวบ้าง
โอ้ สอนเยอะเลยแหละถ้าพูดก็ เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้มันสอนดิวในหลายๆอย่างของชีวิตสอนให้ได้ทั้งเห็นตัวเอง
อืม
ว่าควรเป็นยังไง ทั้งเห็นใครๆว่าเป็นยังไง
อืม
มันเห็นทุกๆอย่างแล้วก็เห็นว่าชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรหรอกที่มันแบบ แน่นอน และเช่นเดียวกันบนความแน่นอนหรือ บางสิ่งบางอย่างที่เรามองข้าม คนคนนั้นเขาก็เป็นพลังให้กับเราอะ เชื่อป่ะว่าแบบ พลังของดิวเป็นพลังง่ายๆเลยแบบการดิวกลับมาเจอหน้าผมอะ
อืม
ทำให้ดิวรู้สึกว่าดิวอยากอยู่ประเทศไทยอะ
อืม
ทั้งที่แบบ เขาเป็นแค่แบบช่างแต่งหน้าช่างทำผมอย่างเงี้ยที่ที่
อืม
เข้าใจความหมายปะคือมันก็เลยทำอ่ะหรือดิวมองพี่อย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นกำลังใจอะ
อืม
มันก็คือแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
วันอย่างวันเนี้ยเราได้เจอคนได้กลับมาเหยียบเราความกลัวที่มันกลัวมันลดลงไหมพี่
อืม
ก็ลดลงนะ
อืม
ก็ลดลงเยอะแล้วก็ แล้วก็ อยากอยู่ประเทศไทยขึ้น อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ก็ไม่ได้อยากไปไหนแล้วอะ
อืม
กับคน
ผิดพลาดพร้อมปรับปรุงเมื่อวานไปเดินบรรทัดทองอย่างเงี้ยก็ยังมีคนเข้ามากอด
อืม
เออ
อืม
คนเข้ามาถ่ายรูป
เออ
คนให้กำลังใจบางคนก็แบบอยากให้น้ำ ชะน้ำกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือพอเราได้รับพลังแบบเนี้ยมันก็ ทำให้เห็นว่าเออคนไทยมันก็คือคนไทยจริงๆซึ่งในบางครั้งพอเราโดนอะไรหนักๆเราลืมไปว่าแบบ คนไทยเป็นคนยังไงอ่ะเข้าใจปะ
อืม
จนทำให้ เรากลัวไปหมด
อืม
อย่างเงี้ยแต่พอวันเนี้ยพอเรากลับมารับความรู้สึกนั้นแล้วอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ทำให้เราใจฟูขึ้น กล้าอยู่ขึ้น แล้วก็กล้าทำอะไรขึ้น
เรียกว่าภาพภาพในหัวที่เราคิดกับความจริงมันคือช่วยฮีลใจเรา
ใช่
ในบางเรื่อง
อืม
อืม
อยากจะขอบคุณอะไรไหมกับกำลังใจที่รู้สึกว่า
ใช่ ก็
เราทำอะไรมาเขาก็จะช่วยเราเพื่อที่จะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้ว ถ้าอยากจะขอบคุณคืออยากจะขอบคุณทุกๆคนในชีวิตเลยค่ะ ที่ยังอยู่ในชีวิตอยู่ตอนนี้ ขอบคุณพี่เอี้ยงด้วย เพราะว่าแบบ เขาไม่เคยทอดทิ้งดิวไปไหน ที่ดิวลงให้เขาเพราะเขาไม่เคยทอดทิ้งหนูไปไหนเลยนะ แล้วแบบ เขาทำให้หนูด้วยใจจริงๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคน พี่ๆทุกคน ไม่รู้ว่าเขาสะดวกให้เอ่ยชื่อไหม แต่ ขอบคุณพี่ๆทุกคน พี่ๆทุกคนที่อยู่กับหนู หนูเชื่อว่าเขารู้ว่าหนูหมายถึงพวกเขา ขอบคุณทุกๆแฟนคลับ ขอบคุณช่างหน้าช่างผมพี่ๆนักข่าว คือไม่รู้ว่าจะขอบคุณใคร ขอบคุณ ครอบครัว แล้วก็ยังจะขอบคุณ ครอบครัวของทางสามีเก่าอยู่ด้วย ที่ ที่ก็ยัง ยังให้เราได้เจอลูก หรือว่าอยู่กับลูกด้วย ดังนั้นคือขอขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ จริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิว
เดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นข้างบน
โอเค
หนึ่งนะ
กล้องไหนก่อน
สักก่อนสักก่อน
ไล่ไล่มาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ใช่ค่ะ